Matteo will might jump in. So the question was how is generative design different to human design, right? Yes. Okay. So a human being can only do one thing at a time. You explore design, you finish, you say does it work or not? And if it doesn't work, you optimize it. Again, it's a sequential process. And you might be able to do, depending on what the task is, one, two or three a week a day. It's a sequential. One thing you test it, you do another, thing, and so on. But if a generative design does all this in parallel, it runs, uses the cloud, and explores hundreds of variants. And here, as a human being, after two hours instead of two days, you are then capable of saying, Okay, that's an interesting one, that's an interesting version, that's an interesting one, and I follow those further. That means I ตรงก็คือ generative d e s i n ครับมันแตกต่างจาก human design ครับคือขออนุญาตครับคือ g e n design ี่มันจะแตกต่างจาก human ก็คือมันจะทำงานไปพๆกันคือ h u เนี่ยเราอาจจะทำงานที่มีคิริยาคือ design แล้วก็มา พิจารณาดูว่าดีไซน์เนี่ยมันเวิร์กหรือไม่เวิร์กเสร็จแล้วเราก็สามารถเราก็ต้องมีเอนจิเนียร์มันถ้ามันไม่เวิร์กหรือว่า optimize มันแต่ว่าถ้ามันเวิร์กแล้วเราค่อยทำงานต่อไปได้มันจะเป็นเรียกว่าเป็นซิเิเชือครับคืหนึ่งสองสามสี่แต่ว่ากลับกันที่เป็นเชิงทีดีไซน์เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถทํางานเป็นพรา a l เรลกันได้ก็คือมันสามารถสามารถ working on cloud มันทํางานบน c l o u ะครับแล้วก็ ทำทุกอย่างเนี่ยก็คือดีไซน์ออเพติมัทเทรนดเนียร์ไปพร้อมๆกันแล้วก็เอ็กซ์พอร์เป็นพันวิธีเนี่ยได้ภายในเวลาไม่นานครับ <c oughs> คือเราสามารถย่อสมมุติว่าเราสามารถย่อเวลา2วันเนี่ยให้เหลือภายใน2ชั่วโมงได้เสร็จแล้วเราก็นําเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาดูอีกทีนึงว่าอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจแล้วเราก็ค่อยเอาสิ่งที่น่าสนใจที่ได้จากเจเนอเรทดีไซน์เนี่ยมาทำงานต่อครับ